สวัสดีครับ Cactusminecraft นะฮะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ เรา มาเจอสวน ที่อยู่ในบ้านนะแต่ว่า ไม้ไม่ธรรมดาเลยครับไม้หลากหลายสายพันธุ์ฮะนี่ฮะ นี่เป็น หน้าโรงเรือนนะครับ ชื่อว่า Cactus Shop สามารถปักหมุดที่ Google ได้เลยนะฮะ อยู่ที่จังหวัดตากนะครับนี่ทุกคน สวยงามมาก นี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาไป เจอเจ้าของสวนนะครับนี่ฮะ ไปกันครับ สวัสดีครับนี่ฮะนี่น้องจูเนียร์นะครับไม่ค่อย
สวัสดีค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่ค่อยกล้าออกกล้องนะครับน้องเขาเขินก็เราจะถ่ายต้นไม้ไปแล้วกันฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น น้องจูเนียร์ทำมากี่ปีแล้วนะครับเมื่อกี้คุยกัน
ประมาณแปดเก้าปีแล้วค่ะ
แปดเก้าปีเห็นไหมฮะผมบอกแล้วว่าโรงเรือน โรงเรือนเล็กๆแต่ว่าไม้ดูครับ มากหน้าหลายตานะฮะ นี่ฮะอันนี้กีบกระทงด่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ครับกีบกระทงด่างนะครับ ก็ พวกดิสโก้ด่างนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไม้หายากค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไม้หายากอีกตัวหนึ่งค่ะ
อัน อันนี้เป็นชื่ออะไรเหรอครับ
เป็นฮามาโลเฮกเซนซิสค่ะ เป็นมอนค่ะ
เหมือนเหมือนพวกเฟอร์โลอย่างเงี้ยว่าตระกูลเดียวกันไหม
เอ่อ คนละตัวกันค่ะใช่
คนละตัวเหรอเออเหมือนกันเนาะ อ๋อเป็นไม้พอเมล็ดหรือเปล่าครับ
เป็นไม้เพาะเมล็ดค่ะ
โอ้เป็นชื่อชื่อญี่ปุ่นนั่นอ่านออกไหมครับเนี่ย ไม่ไม่ออกไม่ออกใช่ไหม
<chuckles>
อ๋อแล้วก็มีอันไหนนะที่ผมถามเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้น่ารักดีอ่ะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ใช่ค่ะเป็นอโวเนีย เป็นอโวเนียค่ะ
อาโวเนีย อืมแล้วก็
ตัวนี้ก็เป็นอโวเนียอีกตัวหนึ่ง
ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับโรงเรือนนิดเดียวแต่ว่าไม้หลากหลายมากนะครับใครมาเที่ยวที่จังหวัด ตากก็แวะมาได้นะครับ แล้วก็พวกอันนี้เป็น
อาริโอคาปัสค่ะ
อันนี้เป็นก๊อตหรือเปล่าหรือว่าเป็นไฮบริด
เออตัวนี้เป็นไฮบริด
ไฮบริดเนาะ นี่ฮะแล้วก็มีพวก นี่ฮะ พวกไข่ก็มีนะไข่นี่แล้วก็ ไม้ต่อไม้ลำนะครับจัดสวนสวยนะครับเนี่ย
แล้วก็ตัวข้างหลังนี่ที่เห็นแตกๆนี่เป็นถังทองมอนค่ะ
เอาเหรอเอานี่เป็นถังทองม่อนเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ผิวเขาจะเป็นแตกๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นโรคหรือเป็นอะไรนะคะ
อ๋อมันเหมือนเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะพอ
ใช
พอ่ออกกล้องสวยเลยตัว เนี่ย ครับ
ถังทองเหรอ
ใช่ใช่
ถังทองเป็นตัวมอน
แล้วต้น ขยายพันธุ์แบบไหนล่ะครับ
อันนี้น่าจะผสมเกสรเพาะเมล็ดค่ะ เพราะว่ามอน เอ้ย ถังทองมันไม่ค่อยออกหน่อค่ะ
อ๋อ นี่ทุกคนเยอะไปหมดเดี๋ยวผมจะค่อยๆแพนนะเดี๋ยวต้นไหนแปลกๆเดี๋ยวคุยให้ ให้น้องจูเนียร์แนะนำเรานะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะโตช้าเนาะอันนี้ชื่อไออะไรนะ
ใช่เป็น เอ่อ ทูเลียค่ะ
อาจูเลียจูเลียอันนี้เคยผสมดอกเองไหมครับ
เคยผสมอยู่ค่ะ
เพราะเหมือนเขาว่ามันจะ
ต้องเอาถุงซิป
มันเล็กมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องเอาถุงซิปมาครอบไว้ตอนผสมเกสรเสร็จ
อืม เราสามารถใช้พู่กันได้ไหม
ใช่ค่ะ พู่กันอันเล็ก ๆ เขี่ยได้
อ๋อโอเค ไปกันต่อครับนี่ฮะโรงเรือนไม่ใหญ่แต่ว่า มาก มากมายสายพันธุ์นะครับยิมโนอะไรก็มีนะเบสิกมาตรมาตรฐานครับนี่ฮะ แล้วก็นี่ นี่ฮะคางคกก็มีนะครับ ขนนก นี่ฮะแล้วก็มีเออมีต้นอันนี้
ปีศาจทะเลทรายจิ๋วค่ะ
โอ้โหอันนี้คือเราเพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เพาะยากนิดหนึ่งค่ะ
อันนี้ถ้าไซส์นี้ก็เป็นกี่ปีละ
ไซซ์นี้เพิ่งเพาะไปเมื่อเดือน เจ็ด ปีนี้เองค่ะ
อ๋อตอนขึ้นมานี่เร็วอยู่เนาะแต่เหมือนถ้าตอนเป็นหูแบบนั้นช้าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
แล้วก็ต้องคอยระวังเรื่องเชื้อรานิดหนึ่งค่ะ
อ๋อแอบเลี้ยงยากอยู่เหมือนกันเหรอครับ
ก็แอบเลี้ยงยากเหมือนกันค่ะ
นี่ฮะปีศาจทะเลทราย
ต้นใหญ่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
นี่ฮะ
อย่างอันนี้ต้องตัดใบไป เพราะว่าติด เชื้อราค่ะ เลยต้องตัดใบทิ้ง
อ๋อเขาไม่ได้แห้งใช่ไหมเขาเป็นเชื้อราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ตรงอันนี้เป็นปลายใบที่แห้ง
อ๋อคือถ้าเขาอายุเยอะๆก็จะแห้งอย่างนี้เนาะเห็นบางบางที่แบบต้นเบอเริ่มเลยเนาะ
ใช่ ใช่
ลงพื้นเลย
ถ้าลงดินน่าจะโตไวกว่า
อ๋อนี่ เอ๊ะแล้วต้นเล็กๆอย่างนี้ถ้ามีคนสนใจนี่ขายไหมครับ
เยอะเลย ขายค่ะ
อ่าลองดูฮะลองดูเผื่อมีคนติดตามคลิปเราแล้วก็ชอบนะ
ค่ะ ต้นเล็ก ๆ อย่างงี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อ่าแปดร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้ปี หกหกหกเนาะ
ใช่
อ่าเราก็ต้องบอกปีไว้ก่อนเดี๋ยวบางคนมาถามราคาอีกหน่อยราคาขึ้นแล้วไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นราคาของปีนี้นะหกหก แล้วก็พวกแมมพวกอะไรก็มีนะครับน้องเขาทำเนี่ยมากหน้าหลายตาฮะดูครับ
ซิกแซกก็มีนะคะ
ครับถือว่าเป็นสวนที่ น่ารักมากฮะนี่ฮะ นี่เป็นตระกูลซิกแซกนะครับ ถ้าไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่ฮะปีนี้
เออ อย่างงี้ก็มีตั้งแต่เริ่มต้นที่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึงหลักพันค่ะ
ได้เลยได้เลยอันนี้ผมยังไม่มีนะเดี๋ยวผมน่าจะต้องโดนละซิกแซก สามารถเลี้ยงกับโรงเรือนยิมโนนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
โอเค เขารดน้ำยังไงเหรอครับซิกแซก
ซิกแซกก็ดินเริ่มหมาด ๆ ก็เริ่มรดได้เลยค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าชอบน้ำพอสมควร
ก็ชอบน้ำชอบแดดค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กินให้แห้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคฮะอันนู้นก็ <coughs> แอดมินกำลังเลือกกระบองเพชรอยู่นะครับนี่ขอกล้องนิดนึง อันนี้เป็น อันนี้ชื่ออะไรนะ
แมมิลาเลียค่ะ เป็นตัวอิลูสมุกับ
อ่าอิลูซามุเนาะอิลูซามุ
โบคาเรียนซิสค่ะ
นี่ฮะก็คือเนี่ยมีโรงเรือน ประมาณ แปดคูณสิบใช่ไหม
น่าจะ หก
เนี่ยฮะแปดคูณสิบ
หกคูณสิบสองมั้งคะ
หก หกคูณสิบสองแต่ว่าไม้แบบมีทุกสายพันธุ์เลยนะครับใครที่สนใจนะ เดี๋ยวเราจะแปะ ไอ จี น้องเขาไว้ให้นะน้องเขาจะขายใน ไอ จี นะครับนี่ฮะมีหมดนะอันนี้เมดูซ่าใช่ไหม
ใช่
นี่ มีหมดครับ อ่ะไปเดินไปกันต่อฮะ แอสโต ก็คือส่วนมากน้องเขาขายหมดนะเมื่อกี้ผมลองถามแล้วแต่จะมีต้นที่แบบเก็บๆอยู่ ต้นห่วง ถ้าถังท้องไซส์อย่างนี้ขายไหม
ขายค่ะ
ถ้าถังท้องไซส์อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกร้อยห้าสิบค่ะ
อืมเนี่ยมีคนถามเยอะเลยเนี่ย
หลายปีแล้วนะคะไซส์นี้
ใช่ใช่มันถ้าไซส์นี้หกร้อยห้าสิบถือว่าโอเคเลยเนาะ
แต่ถ้าไปเปลี่ยนกระถางก็จะโตไวขึ้นค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ตอนนี้มันอั้นกระถางมาหลายปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนไม่มีที่แล้ว
อันนี้ พอเมล็ดหรือเปล่า
อันนี้ไม้เพาะเมล็ดค่ะ
โอ้โหมาไซส์นี้นี่สามสี่ปีเนาะถ้าพอเมล็ดต้อง
โอ้โหมากกว่าสามสี่ปีค่ะ
สามสี่ นั้นต้องมีฮะต้องมีไกลกว่านั้นนี่ฮะใครที่จะหาไปจัดสวนเรือไซส์ตรงนี้เลยครับ โอ้สงสัยผมก็ต้องโดนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าไซส์เล็กอย่างนี้นะครับ
ไซส์เล็กอย่างนั้นร้อยเดียวจ้ะ
อ่าอย่างนี้ร้อยเดียวนะทุกคน
กระถางสี่นิ้วนะคะ
กระถางสี่นิ้ว แต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยฮะหกร้อยเราซื้อเวลาครับ เหมือนกระถางแปดนิ้วหรือเปล่า
กระถางแปดนิ้วใช่ค่ะ
นี่ฮะเหมือนกระถางแปดนิ้วนะ อือเดี๋ยวดิ นี่ฮะเป็นสวนที่แบบ ลับๆนะแต่ว่าสวยงามครับโชคดีเราหาเจอฮะ อันนี้ อันนี้ชื่อชื่ออะไรนะอันนี้
อันนี้เป็นเรนโบว์กับดีบูเทียค่ะ อันนี้เพิ่งแยกพอร์ตใช่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นตอนเล็ก อันนี้เป็นไม้พอเมล็ดเลยเหรอ
ไม้เพาะเมล็ดค่ะ
อ๋อ
นี้พวกนี้เป็นไม้ชำหน่อ
ครับ นี่ฮะ อันนี้ ต้นใหญ่ก็มีนะครับหนังหนังช้างใช่ไหม
ใช่
นี่แล้วก็ นี่ฮะมาช่วงฤดูหนาวดอกออกนะครับตระกูลแมมฮะ ไม่มีครับเต็มไปหมด และหางลิงนี่ขายไหมครับข้างหน้า
ขายเหมือนกันค่ะ
อ่าไปดูหางลิงนะครับสวยนะฮะ หางลิงนี่ดอกเขามีหลายสีไหมหรือว่า
มีสีชมพูสีแดงค่ะ
อ๋อ นี่ทุกคน หางลิงข้างหน้าโรงเรือนสวยมากฮะดูครับ อันนี้เป็นไม้ชำตั้งแต่เล็กๆนะทุกคนไม่ใช่แบบไม้กราฟนะครับ นี่ ส่วนมากเราจะเห็นเป็นไม้กราฟนะฮะ ดอกก็มีสีชมพูกับสีสีแดงเนาะ
สีแดงค่ะ
แล้วเรารู้ไหมเนี่ย ว่า
เอ่อ
ว่าได้
<laughs> อันนี้ส่วนใหญ่เป็นสีชมพูค่ะเอ้ย
ได้ได้ปักแท็กไว้ไหมครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นสีแดง
อ๋อ
สีชมพูเพิ่งกราฟไว้ค่ะ
โอเคเนี่ยถ้ากระถางเล็กอย่างข้างบนเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบเนาะนี่ฮะแต่ส่วนกระถางใหญ่นี่น้องเขาบอกให้มาคุยที่หน้าสวนนะเพราะว่า กว่าจะได้ไซส์นี้ก็ นานครับนี่ฮะ อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะหางลิง นี่ครับ เต็มไปหมดเลยนี่ โอ้ถ้าออกดอกเขาออกดอกช่วงฤดูอะไรเหรอครับ
อืม
จำได้ไหม
จำไม่ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าออกมานี่แบบสวยมากเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหถ้าออกมาแบบห้อยหมดเลยนะทุกคนดูดิ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูโรงเรือนอีกโรงเรือนนึงครับผมไปกันฮะนี่ครับทุกคนตระกูลหนามโหดน้องเขาก็มีนะฮะบอกแล้วว่ามีทุกสายพันธุ์ฮะ ดูทุกคนหนามโหดช่วงนี้ก็มาแรงนะแล้วแบบเอาไว้แดดร้อนเลยนะครับ มีตัวไหนแบบแนะนำไหมเด็ดๆที่หายากๆ
อืม ตัวนี้เป็น Thelocactus hexadophorus ค่ะ
โอ้โหขอชื่อแบบชัดๆอีกทีนะ
Thelocactus hexadophorus วาฟอสซูลาตัสค่ะ
นี่
มันจะเป็นตัวหนามยาว
โอ้โห โอ้นี่หนามข้างในเป็นชมพูเลยอะ
ใช่
เดี๋ยวสงสัยต้อง ขอขอชื่อ <laughs> จดจดชื่อไปพิมพ์ในใน description นะเอ้ยแล้วขายไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ขายค่ะ
อ๋อตัวนี้ยังไม่ขายนะเอาให้ดูก่อนทุกคนนี่
ใช่
โอ้โหหนามยังเด็ดไม้พอเมล็ดเหรอ
ไม้เพาะเมล็ดค่ะ
อ๋ออุ้ยอันเนี้ย
อันนี้เป็น Echino Horizon ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นไม้ป่าค่ะ
อันนี้เป็นไม้ป่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หนามสุดยอดเลยอ่ะ นี่ นี่อ่ะใครสายหนามโหดลองเล็งๆนะฮะเผื่อน้องเข้าใจอ่อนครับนี่ฮะ <laughs> โอ้โหเฮ้ยแต่อันนี้อันนี้สวยจริง อันนี้ใช่ไหม
ตัวนั้นหนามยาว ตัวนั้นจะเป็นโพลีค่ะ จะอีกตัวหนึ่ง
อืม อุ้ยอันนี้มีด่างด้วยอ่ะด่างนี่คือ
เออ อันนั้น
ไม่รู้
อ๋อ ตัวนั้นเป็นไม้จิ้มฟันด่างค่ะ
อันนี้อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมชื่อแปลกๆชื่ออังกฤษมีไหม
เออ จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้
จำ <laughs> ไม้จิ้มฟันด่าง
<chuckles>
ไปกันต่อฮะอันนี้เป็นโรง โรงอบนะทุกคนนี่ ห้ามห้ามเข้าแต่เราขออนุญาตเขาละป่ะ ไปไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> นี่ครับก็จะเป็นพวกแบบไม้กราฟที่ทำจำนวนเนาะนี่ครับ ก็ อันนี้อะไรเหรอ
อันนี้เป็นกิ่งพรมเปอร์เซียค่ะ
ที่
ดอกเขาจะใหญ่ ต้นที่ออกดอกอยู่ด้านนู้นเลยค่ะ
โอ้ยดอกใหญ่จริงทุกคนมาดูเร็ว
ดอกใหญ่
นี่
พี่ลองดมดูได้นะคะ ดอกมีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมันเหม็นใช่ไหม
ใช่
อันนี้กับคางคกอะไรเหม็นกว่ากัน
อืม น่าจะเป็นคางคกนะคะ
เอาคางคกเหม็นกว่านะครับนี่กล้องโฟกัสไหม นี่ทุกคนดอกเบอร์เริ่มเลยถ้าอย่างนี้กระถางเท่าไหร่ล่ะครับขายไหมฮะ
อย่างนี้ขายค่ะ มีเริ่มตั้งแต่หลักร้อยเลยค่ะ
อ่านี่นะครับ
ร้อยร้อยนิดๆเท่านั้นเองค่ะ
ใครชอบสายดอก โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปถ่ายฝั่งนู้นก็ได้ มีตัวไหนแนะนำไหมครับในโรงเรียนนี้
อืม โรงเรือนนี้ไม่ค่อยมี เท่าไหร่ค่ะ เป็นไม้พื้นๆค่ะ
โอเคนี่เป็นไม้แบบไม้ทั่วไปเนาะ
ใช่
อ่านี่นี่ไปกันเนี้ย
ไม้แบบนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นไม้ราคาไม่แพง เวลาออกดอกแล้วน่ารักเลย
อ่าใช่ครับผม นี่ทุกคน อย่างนี้กระถางเท่าไหร่ล่ะครับ
อย่างนี้สามสิบห้าบาทจ้ะต้น
นี่เห็นไหมสามสิบห้าบาทแล้วก็
ใหญ่ๆแล้ว
ดอกสวยด้วยนะครับ นี่ฮะ
ตัวนี้เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ
ครับ อิรุสมุ
เป็น เป็นญาติกับอิโรซามุค่ะ
เอาเป็นญาติกัน <laughs> ชื่อ
ใช่ตัวนี้มันจะเป็นหนาม
ชื่ออะไรเหรอ
อันนี้แมมมิลาเรียโบคาริเอนซิสค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไป search ชื่อเยอะเลยนะครับคลิปนี้ <laughs> ชื่อมาเต็มเต็มฮะ อันนี้ไม่มีหนามเหรอ
ถ้าไม่มีหนามจะเป็นตัวอิโรซามุใช่ค่ะ
อ๋อ
ถุงปุยปุย
นี่ นี่ทุกคนตอนนี้ iPhone เราเริ่มร้อนแล้วนะฮะเรามาตอนเที่ยงตอนบ่ายเลยนะทุกคน อยู่ในโรงเรือนฮะแล้วก็มีพวกช้างนี่ราคาถูกมากเลยนะเนี่ยถ้าใครเป็น แม่ค้ามาเจอนี่ผมว่าโดนเหมาหมดเลยนะเนี่ยนี่ครับแนะนำนะนี่ฮะ ไม้พอเมล็ดสวยๆน้องเขาขาย ราคาดีครับ ยังไงเดี๋ยวเราแปะ ไอ จี ไว้ให้นะ ไปกันครับ
สองปีได้แล้วมั้งคะ
นี่ครับเมดูซ่าฮะ อันนี้น้องเขากาไว้นานแล้วนะสองปีก็กินตอไปหมดแล้วครับ ไซส์นี้ก็จำหน่ายไหมฮะ
ขายเหมือนกันค่ะ
ประมาณ ห
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นึ่งร้อยห้าสิบนะอันนี้เป็นปีหกหกนะต้องย้ำนะฮะเพราะว่ากระบองเพชรนี่ราคาเขาก็แบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่นะฮะ
ของ ถ้าฝั่งนี้ไซส์เล็กๆสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อนี่ทุกคน มันดูอย่างนี้เหมือนแบบไม่ไม่ค่อยอันนี้นะแต่ว่าทุกคนถ้าไปจัดสวนดูฮะนี่ฮะไว้แบบพวกกระถางพวกอะไรเงี้ย สวยงามนะครับ ดูฮะก็สามสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
ไซส์เล็กนะดูแต่ก็ไม่เล็กนะทุกคน นี่ ในกระถางสองนิ้ว อ่ามีมะพร้าวทะเลทรายนะฮะแล้วก็แอสโตต้องมีครับ เอาเมื่อกี้ดอกดอกอยู่ไหนนะผมเปิดเสียยังไง นี่ทุกคนสวยงามมากดอก เขาต้องแบบเลี้ยงลอยๆอย่างนี้เหรอ
เลี้ยงให้กิ่งมันห้อยลงมาค่ะ
อ๋อนี่ นี่นะครับ สวยงามฮะ โรงเรือนนี้จะอากาศอบอ้าวหน่อยนะครับเป็นโรงอบโรงปิดนะฮะ โอ้แอสโตก็สวยนะเนี่ย นี่ทุกคนแอสโตก็มี อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะบิ๊กเบิ้ม
ใช่ แล้วก็มีตัวกิโกะอยู่ด้านท้ายๆด้วยค่ะ
ใช่ใช่โอ้นี่สวยเนี่ย นี่ทุกคน ด่างด้วยพวกนี้ขายไหม
อันนี้พวกนี้ยังไม่ได้ขายเลยค่ะ
แม่พันธุ์ อันนี้ฮาน่าด้วยเนี่ย
อันนี้ อืมไม่แน่ใจค่ะ
เหรอโอ้ นี่ฮะ
ไม่ไม่
<laughs> อันนี้กิโกะเนาะ
กิโกะ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้เออ
มาริโอ
ใช่ค่ะมาริโอ
อ๋อนี่มาริโอเนาะ ต้นเบอเริ่มเลยนะฮะดูทุกคนนี่ฮะ อ่ะมาอันนี้ขายหมดเลยไหมหรือว่าบางต้น
ขายบางต้นค่ะ
อ่ะขายบางต้นแต่ก็ขายนะครับ
ด้านหลังออนาตัมต้นใหญ่ๆนั้นต้นละสามร้อยนะคะไซส์ใหญ่มาก
นี่ ไซส์ใหญ่ แอดมินเราเอามือไปใกล้ๆเทียบดูฮะ นี่ทุกคนไซส์เบอเริ่มเลยเท่าไหร่นะ
เออสามร้อยค่ะ
สามร้อยนะโอ้โหเนี่ยเอาไปจัดสวนสวยมากอ่ะ อันนี้เราอยู่แดดร้อยได้ไหม
อยู่แดดร้อยต้องค่อยๆเทนแดดก่อน
แต่อยู่ได้ใช่ไหมอ๋อ
น่าจะได้อยู่
อันนี้ก็น่าสนนะ อืม นี่อันนี้ก็คือเมล็ดแบบเต็มไปหมดแล้วนะแต่ว่าไม่ได้พอแล้วใช่ไหม
มันเก็บไปเพาะเยอะแล้ว
อ๋อ โอเคอ่ะไปกันครับไปกันต่อ มีมีโรงเรือนอื่นอีกไหมครับ
โรงเรือนอื่นไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อโอเค ครับผมอ่าสุดท้ายนี้ความสุขในการเลี้ยงกระบองเพชรคืออะไรล่ะครับแปดปี
เออ ก็ได้เห็นมันเจริญเติบโตได้เพาะเมล็ดได้ผสมเกสรในทุกวันก็มีความสุข happy แล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะสำหรับคนรุ่นใหม่นะก็ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับเนี่ยนี่นะน้องเขานะฮะน้องเขาน่ารักนะแต่ว่าน้องเขาแอบแอบอยู่ในภายใต้หมวก มีอะไรอยากจะฝากถึง มือใหม่ไหมครับที่แบบเริ่มทำ
อ่า
ตอนแบบตอนเราเริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเริ่มแรกก็มีอุปสรรคนิดหน่อยค่ะมีโรคมี
ครับผม
แมลงมารบกวนอะไรอย่างเงี้ยเยอะก็อย่าเพิ่งท้อนะคะค่อยๆหาทางแก้กันไปเดี๋ยวก็จะดีขึ้นค่ะ
หรือว่าสามารถทักมาสอบถาม
ได้เลยค่ะ
วิธีการดูแลเนาะวิธีการเลี้ยงอะไรน้องเขาก็ได้นะตาม
ได้เลยค่ะ
ไอ จี ที่ขึ้นนี้เลยนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณน้องจูเนียร์มากนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากนะ
ครับ จะได้ไปเอฟไม้บ้างนะครับขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับอ่า นี่ฮะ ขอบคุณมากครับไว้ติดตามเจอกันคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเจอกันครับผม